ไอ้ฟี่เด็กบ้านๆแต่ฝันใหญ่อยากเจอชายหัวเขียว ไปถามไอ้โตะในตลาดมึงเจอเปล่าวะ ไอ้โตะส่ายหน้า เลยว่าจะไปถามไอ้ทันจิแต่เห็นแม่งกำลังยุ่งๆฟันไม้ไผ่อยู่ ทันใดนั้นเอเลี่ยนยักษ์โผล่มาง้างหมัดใส่ไอ้ฟี่เหวอยังไม่ทันได้ยกมือสู้ ไอ้ทันจิใช้วิชาดาบพริ้วดังสายน้ำฟันโต้มเอเลี่ยนล้มดังตุ๊บไอ้ฟี่มองตาปริบๆว่าสุดจัดสองคนสงสัยแม่งมาจากไหนเลยไปถามหลวงพ่อที่วัดหลวงพ่อไซที่นั่งสมาธิมา2 ปีเต็มเปิดตาปุ๊บพูดปั๊บอายนะกำลังมาไปถ้ำโน้นสิทำลายไข่มันให้หมดน้ำเสียงคือแบบสั่งอาหารตามสั่งไอ้ฟี่กับทันจิพุ่งไปถ้ำทันทีแล้วเจอกับไอ้หัวสาหร่ายไอ้โรยืนเก๊กเท่ๆฟี่ก็เลยโผกอดเพื่อนแล้วก็พูดว่าโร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 แต่โรแม่งโกรธดันยกดาบใส่ไอ้ทันจิมึงเป็นนักดาบแท้ๆยังปล่อยเอเลี่ยนทำรังได้ไงวะไอ้ฟี่ก็เลยพุ่งตัวรีบมาห้ามเพื่อนไอ้ทันจิวิ่งหนีไปข้างหลังฟี่บอกแล้วมึงหลับมาทำอะไรอยู่ที่นี่กูหลงทางแต่ไม่ทันได้พูดอะไรเยอะไอ้ทันจิก็วิ่งกลับมาคราวนี้ไม่ใช่เอเลี่ยนไม่กี่ตัวแต่มันเป็นกองทัพเอเลี่ยนเลเวล3นับแสนประมาณว่ากองเชียร์ลุงตู่ช่วงไทยกำลังมีสงครามพวกมันล้อมไว้ราวกับมดกำลังขนข้าวเหนียวสู้ไปเท่าไหร่ก็ล้มแต่ยิ่งล้มมันก็ยิ่งมาความสิ้นหวังค่อยๆกัดกินหัวใจพวกกูน่ะเก่งนะเว้ยแต่ถ้าพวกมึงมาเยอะขนาดนี้กูก็เป็นได้แค่ตัวประกอบฉากหมู่แล้ววะแต่จู่ๆเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นหลวงพ่อไซเฮนชินแปลงร่างชุดฮีโร่สีเหลืองยืนกำหมัดเดียวโคตรเท่ทุกคนยืนอ้าปากเหวอแล้วก็ไปฉลองซดมาม่าหน้าวัดกายแยวซดไปไม่กี่คำมีเงาดำจากบนฟ้า พวกมันเงยหน้าเห็นไอ้ท่านยักษ์หัวเราะลั่นกลางหมู่บ้านโปรดติดตามตอนต่อไป